หลวงปู่ฝั้นได้เทศน์หลักปฏิบัติกรรมฐานตั้งแต่พื้นฐาน การดูจิต การฝึกให้จิตตั้งมั่น ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ต่อไป นั่งให้สบายสบายวางท่าวางทางให้สบายแล้ว มือขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกาย สบายเมื่อกายจะสบายแล้ว นี่ก็เราก็วางดวงใจของเราให้น้อมเข้าไปภายใน นี่แล้วลงมือทำ ท่านฟังแต่ก่อนท่าน ทำไปพร้อม อย่างนี้เราละไม่ ฟังแต่ได้ยินได้ฟังจำว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้นแล้วอะไรสำคัญเราเข้าใจ สำคัญเราได้เราพูดแล้ว เราพูดได้แล้วว่าเราได้ เราดูตัวจริงดิเราอยากพ้นทุกข์ เราอยากได้ความสุขความสบาย เราอยากพ้นทุกข์ นี่ผู้ที่ไม่เคยทำ เออผู้ที่เคยทำแล้วก็นึก คำภาวนาของตน ผู้ไม่เคยก็ให้นึกว่าคุณทั้งหมดรวมแล้วคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระอริยสงฆ์อยู่ที่ใจ ให้เชื่อมั่นลงแล้วก็ให้นึก คำบริกรรมภาวนาว่า พุทโธ ลึกดิเต ธัมโม สังโฆ ในใจของเรา พุทโธธัมโมสังโฆสามคนแล้ว ให้รวมมาแต่พุทโธพุทโธคำเดียว หลับตางับปากนะลิ้นก็ไม่กระดกกระดิก ให้ระลึกเข้าในใจ ลึกระลึกเพื่อให้ได้เราอยากรู้ เวลานี้นะตัวของเรา อยู่ในสั้นใด ในภพอันใดภพมันมีอยู่สาม เส้นกามภพ รูปภพ อารูปภพ ดูสิ มันเป็นอย่างไรจึงเรียกว่ากามภพ รูปภพ อารูปภพนี่ที่อยู่ของโลกทั้งสาม กามโลกรูปโลกอรูปโลกนั่นภพเนี่ย เป็นภพที่อยู่ของเรา อันนี้ในกามภพนี้ นึกดู ให้เพ่ง ดูที่อยู่ของเรา เมื่อจิตของเราตั้ง อยู่ที่รู้ตรงไหนแล้ว เราจะรู้จักกับภพของเรา เมื่อจิตของเราตั้ง ระลึกพุทโธ ความรู้สึกอยู่ตรงไหนแล้ว ตั้งสติไว้ตรงนั้น อย่าส่งไปข้างหน้ามาข้างหลังข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะทำกลางอันที่รู้อยู่นั้น อ่าเนี่ย จิตของเรา มันดีแล้วไม่ดีรู้จักตรงนี้ มันไม่ดีก็รู้จักตรงนี้วานนี้ก็รู้เปรียบแล้วเหมือนกันในช้างเขาตั้งเขา นี่ก็เราทำสมาธิ สมาธิคือจิตตั้งมั่น ในช้างเขาตั้งเขากันในเขาตั้งแล้วเขาก็ มองดู ข้างหน้าข้างหลัง เอาระดับจับดู มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันเอ็นเองไปทางไหน นั่นเขารู้จักไปเองเองเขาก็ หักขึ้นมา หักแล้วเขาก็ตั้งเขาก็เล็งดู นั่น จนมันเที่ยงตรง เขา ฝังไว้ให้มันแน่นนี่เลยถีตีผู้ตั้ง เรากระเด็นนี่ก็ตั้งให้เป็นของเที่ยง วิญญาณของเรามันไม่เที่ยงเลยนี้ยังมันเที่ยง ไม่ใช่จะเป็นปฏิพานได้ เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ไอ้มันเที่ยง นี่มันนองออกไปทางไหนมันเข้าทางไหน นี่ที่เอาข้องตรงไหนคาตรงไหน ให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นไม่ใช่จะนั่งลับตาเฉยๆอย่างนั้น ดูจิตของเรา นี่มันหลงอะไร มันคล้องอะไร มันคาอะไร นี่ให้รู้จักนี่จิตของเราท่องเที่ยวอยู่ใน กามภพ กามภพนี้มันแบ่งเป็นสองใน คือจิตอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สัมผัสอารมณ์ทั้งหลายต่างๆนี่จิตของเรา ท่องเที่ยวอยู่นี่ ดูเถอะ ในกามภพนี้แบ่งเป็นสองในนะ แบ่งเป็นอบายภูมิหนึ่ง แบ่งเป็นสกามาวาจรอันหนึ่ง นั่นดูเถอะ มันเป็นอบายภูมิเป็นยังไง เคยจิตของเรามันเศร้าหมอง จิตไม่ผ่องใส จิตวุ่นวาย จิตเดือดร้อน จิตทะเยอทะยาน จิตดิ้นรน จิตกระวนกระวายทุกข์ยาก นะ นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ละเราไม่ต้องคำนึงถึงอดีตอนาคต อ่าให้ดูนั่งปัจจุบันเดี๋ยวนี้ นี่ล่ะเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นละมันไปอบายภูมิ ทั้งสี่ให้พากันนะพิจารณา อันนี้เมื่อจิตของเราแบ่งไปสักกามาจรสวรรค์มันเป็นยังไง จิตเราผ่องใส มันดิ้นไม่ดิ้นรนไม่กระวนกระวายมีความสุขความสบายอกสบายใจ จิตนั้นไม่ได้วุ่นวายสบาย เนี่ยดูเอาเถอะ อันนี้เมื่อดับขันไปก็ไป สวรรค์ มันรู้จักสวรรค์ก็คือความสุขความสบาย อะไรสุขสบาย ดวงใจเราสุขดวงใจเราสบายฟังดูที่อยากว่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ อันนี้จิตพ้นจาก เอ่อ กามภพ คือจิตนั้น มันไม่ได้ไปยึดเอาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสภายในนอกภายนอก มันเห็นแต่ภายใน พอมาเหลือแต่รูป เห็นแต่สังขารร่างกายเหล่านี้ เบื้องบนเบื้องล่าง ด้านกว้างสถานกลางมีแต่เดือกายของเรานี่มีเท่านี้ พิจารณาสิ่งเหล่านี้โย อืม นี่อาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สรอบ โอโรรณปการสาสุจินโน สิ่งเหล่านี้มันเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมสมิงกายเยในกายนี้ ท่านไม่ได้บอกว่ากายโน้น กายนี้แปลว่ากายของเรานี่แหละไม่ใช่กายอื่นคืออะไรเล่า สักตัวอย่างเห็นเจ้าเกสาคือผมเนี่ย เต็มไปอย่างนี้ของไม่สะอาดโลมาคือขนนักขาคือเล็บ นันตาคือฟันตะโจคือหนังเนี่ย มังสังคือเนื้อเนี่ย อันนี้เต็มไปอย่างนี้สิ่งเหล่านี้ล่ะ ให้พิจารณา เห็น อยู่ เดี๋ยวเวลานี้ล่ะเป็นยังไงสิ่งนี้เป็นของสะอาดหรือเป็นของไม่สะอาด นี่เราทั้งหลายมาเห็นอันนี้ท่านจึงได้สอนมูลกรรมฐาน แล้วว่าพระอยู่ป่า แล้วว่าพระกรรมฐาน นี่สมมติว่าอาตมาภามานี้ว่าพระกรรมฐาน แท้ที่จริงมันเป็นกรรมฐานมาถึงนั้น อุปชายะท่านบวช เรียนบรรพชาเป็นสามเณร แล้วก็สอนมูลกรรมฐาน พระอยู่ตามบ้านปรากฏว่าไม่เป็นพระกรรมฐาน ญาติโยมผู้หญิงผู้ชายว่าเราไม่เป็นกรรมฐาน อ่าเป็นแล้วไม่เป็นก็ดูที่ท่านสอนในกรรมฐานเกศาคือผมนั่นน่ะ ผมอยู่ที่ไหนล่ะดูที่อันนี้ละมูลกรรมฐาน เป็นมูลแห่งสัตว์ทั้งหลายหลงในโลกนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้ มาหลงผมนี่แหละอันนี่แหละพิจารณาที่ผมของเรา มันเป็นของสวยหรือเป็นของงามหรือเป็นของสะอาด หรือเป็นของน่าเกลียด ให้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นได้ เห็นว่ามันสวยแล้วถ้าผมของเราหลุดใส่ข้าว หรือใส่อาหาร เราก็รับทานไม่ได้ เมื่อรับทานไม่ได้มันเป็นยังไงแล้ว รวมแล้วก็เป็นของเกลียด แน่ดูเท่ นะโลมาคือขน ตามสารพางร่างกายของเราดูที่ อืม นี่พิจารณานี่ นักขาคือเล็บ ดูที่เล็บอยู่ปลายมือปลายเท้าของเรา นี่ ทันดันตาคือฟันนั่นอยู่ในปากของเราสิ่งเหล่านี้ล่ะ ตะโจคือหนัง หนัง หุ้มอยู่เนี่ย เป็นที่สุดรอบ เอาหนังนี้ออกดูแล้วเป็นยังไงหรือหนังคน อยู่ในจานข้าวเราจะรับได้ไหม เมื่อรับไม่ได้เราจะว่ามันสวยมันงามยังไง มันเป็นคนยังไงนี่จำแนกแจกออกอย่างนี้ จึงเราพักควา เป็นผู้จำแนกแจกธรรม เมื่อเราพิจารณานี้จิตของเรามาจะระนิพพิทาความเบื่อหน่าย ในรูปในเสียงกลิ่นรสทั้งหลายทั้งหมด นี่เราเห็นอย่างนี้ ให้เพ่งพิจารณานี้เราจึงเป็นธรรม จึงผู้รู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าเราไม่จำแนกแจกของแล้วเรามา เลยว่าถือว่าเราเป็นคนสวยคนงามคนดี อ่าก็เลยหลงอยู่ที่นี่เลยเลยเกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดกิเลสเกิดตัณหา เกิดราคะเกิดโลภะเกิดโทสะเกิดโมหะ เกิดอวิชชา ตัณหาประทานภพชาติขึ้นมา เมื่อเราพิจารณาเห็นเป็นอย่างนี้แล้ว มันไม่มีทิฏฐิมันไม่มีมานะ อาหารการมามังจะถือได้ยังไงแล้ว หนังคนใครจะเอาแล้ว เถือหนังออกหมดไปไง เลาะนอกเอาหลอกหนังหมดไปไงคนเรา น่าดูไหม นี่ละให้พากันพิจารณานี่ จึงมาเห็นเป็นธรรม เมื่อเอาหนังออกแล้วก็เอาเนื้อออกดู เอาเนื้อออกดูแล้วเอากระดูกออกดู นะเอาไว้ทั้งหมดออกดูใส่น้อยใส่ใหญ่ ตับไตออกมาดูเป็นยังไง มันเป็นคนเป็นยังไง ทำไมเราต้องไปหลง เออนี่พิจารณาเห็นนี่ละ มันจะละสักกายทิฏฐิ เนี่ยมันจึงละวิจิกิจฉา ความสงสัยจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มันเลยไม่มี ศีลพักความลูกคำมันก็ไม่ลูกคำอ๋อจริงอย่างนี้ เมื่อเห็นเป็นอย่างนี้แล้วจิตนั้นก็วาง พอจิตวางแล้วมันก็ถึงอรูป ถึงอรูปภพ จิตมันก็ว่าง เนี่ย ถึงอรูปภพนี่ในภพทั้งสามนี่ละจะได้นำมาชี้แจงให้พากันเข้าใจต่อไป นี่ละนั่งตั้งดูสมาธิของเราอธิบายฟังแล้วมันหลงอะไร ถ้ามันหลงรูปก็ยกรูปวันนี้ หลงรูปเสียงกลิ่นรส นี่มันคล้องตรงไหนแก้ตรงนั้นเด่นนี้จะว่าสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน ไม่รู้จักกรรมที่ทำฐานะที่ตั้ง เวลานี้เราตั้งฐานอะไร กรรมมันใดโยไปยึดอันใดโย นี่เราต้องเพ่ง ดูตรงนี้ให้มันรู้ จิตของเราคล้องอะไร มันหลงอะไร เรารู้จัก เมื่อเรา จิตสงบ ได้แล้วมันนิ่งแล้วมันก็รู้จักที่คล้อง มันรู้จักที่คา เมื่อรู้จักแล้วก็ตัดนี่มันจะได้เป็นวิปัสสนา เกิดขึ้นวิปัสสนาญาณความรู้แจ้งเห็นจริงสัจธรรมเนี่ย